สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินตำซั่วนำกันพี่น้องค่ะตำซั่วแซ่บแซ่บตำกินผู้เดียวจ้าพี่น้องค่ะอบไก่ให้ลูกอยู่แต่กับของคิดอยากกินตำซั่วตำบักหุ่ง ตำอันนี้ใส่หัว ผักกาดเด้อจ้าพี่น้องใส่หัวผักกาดหัวโกลาบีเนาะกับไข่ต้มจ้าพี่น้อง มาซดนำกันจ้าทุกคน เว้าเว้ามาแล้วก็ มีไก่ย่าง ไก่บาร์บีคิวจ้าพี่น้องแต่มื้อนี้สิเน้น ตำ หัวผักกาดเนาะ ผักกะเหี่ยวๆทุกคน อืม คิดอยากกิน เสียงก็สิดังจักหน่อยนะคะ เพราะว่า อบไก่ให้ลูกเนาะ อืม ไข่ต้ม เข้ากันมาก ก็ต้องหา ตำบักหุ่ง ก็ต้องหาหมากหุ่งยากจ้ะทุกคน เว้าผิดเว้าถูก อืม อืม
วันนี้น้องมาเล่นบ้านหน่อยไหม มันลงมาแล้ว
เพื่อนบ้าน มาเล่นนำลูกสาว โอ้กำลังได้ที่เคิกเลยพี่น้อง อืม บ่ต้องห่วงเด้อว่ากินเบิดบ่กินเบิดคือเก่าจ้ะหลังคลิปก็มากินต่อ คำใหญ่ๆก่อน ไปแล้วบ๊ายบาย